สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับผมณรงค์ฤทธิ์จากช่องรายการอีสานวาซาบินะครับ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ข้าวก็ กำลังงามขึ้นหลายนะครับ หลายๆหม่องก็กำลังใส่ปุ๋ยนะครับผ่านไปผ่านมาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกันอยู่นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง คนญี่ปุ่นเพิ่นใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับ ก็มีหลายอย่างหลายวิธีนะฮะแต่ละคนเพิ่นก็เฮ็ดไปต่างๆกันไปนะครับ มาเบิ่งวิธีแรกครับ วิธีนี้ก็ทันสมัยดีนะครับแล้วก็บ่เมื่อยบ่ล้าคน เจ้าของนานะครับ ก็คือใส่เฮลิคอปเตอร์เนาะนะครับ บินขึ้น เทิงอากาศแล้วก็โปรยปุ๋ยลงมานะครับ อันนี้ก็ดีคือกันครับบ่ต้องแบกให้เมื่อยนะครับ แล้วก็เสร็จเร็วนำนะครับแต่ว่าก็ มันต้องจ้างเขาอะเนาะนะครับต้องใช้เงินจ้างสำหรับบริษัทผู้ที่เพิ่นรับพ่น ยารับใส่ปุ๋ยนะครับก็เกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมาหลายเติบนะครับ แต่ว่าก็อาจสิเหมาะสำหรับคนนาหลายนะครับ มาเบิ่งวิธีที่2ครับบัดนี้ อันนี้ก็เป็น วิธี ง่ายๆนะครับก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปอยู่นะฮะ ก็เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยอะเนาะนะครับ สะพายใส่หลังนะครับก็ลงทุนซื้อเครื่องจักหน่อยนะครับ แล้วก็ มาหยอดลงเครื่องนี้นะครับแล้วก็ใส่แฮงลมนะฮะเป่า ปุ๋ยออกจากถังนะครับให้ฟุ้งไปในนาข้าวนะฮะ ก็ออกกำลังแหน่กันจักหน่อยนะครับแล้วก็ต้องใส่เชื้อเพลิงอะเนาะ นะครับมีค่าใช้จ่ายก็บ่มากปานใดนะฮะแต่ว่าก็ช่วยให้เราเสร็จเร็วนะครับ มาเบิ่งวิธีที่3นะครับวิธีที่ผมบ่คิดว่าผมสิเห็นอยู่ในญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้เพิ่นก็น่าจะ นาบ่หลายนะฮะเพิ่นก็ลุยเองเลยพ่อใหญ่นะครับ ถือกระคุใบเดียวนะครับปุ๋ยใส่กระคุกำว่านกำว่านเลยนะครับ เห็นวิธีจั่งซี้ก็คิดฮอดบ้านเฮาเด้เห็นว่านะครับ เพิ่นก็ มักง่ายๆจั่งซี้อะเนาะนะครับเฮ็ดง่ายนะครับนาก็สิบ่หลายหว่าน 2-3 ชั่วโมงก็แล้วนะครับ แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการออกกำลังกายนะครับบ่ต้องไปจ้างผู้ใดนำนะฮะเฮ็ดให้กับของลดต้นทุนในการผลิตนำนะครับ ก็ดีคือกันฮะบ่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้อากาศโลกแฮ่งเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งคน ญี่ปุ่นหว่านปุ๋ยส่ำนี้ล่ะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็มีหยังก็จั่งรอติดตามกันนะครับ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ